ถึงเวลาพักทานข้าวกันแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ช็อปไปเบาๆ 12 ร้าน เพื่อนไม่เหนื่อยเลย แต่อยากกินข้าวแล้ว แล้วเราก็มาเล็งที่ร้านนี้เลยค่ะ พิซซ่า 4P ที่หลายๆคนฮิตติดต่างชาติเนี่ยชอบมา เป็นยังไงเรามาชมข้างในกันค่ะ ทางขึ้นมารู้สึกเหมือนปรางสีเทพ <laughs> แบบเป็นอิฐสีแดง แต่รวมๆแล้วก็ยังดูเป็นแบบว่าออกติดฝรั่งเศสยุโรปนิดๆ แต่บันไดที่เห็นเนี่ยมันดูแบบเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดเลยอะถ้าเป็นไทยนะ อาจจะโดนร้องเรียนไปแล้วในเรื่องของความสะอาด เข้ามาในร้านแล้วคนเยอะมากๆ มาร้านนี้เนี่ยจะมาสั่งพิซซ่าโดยเฉพาะเลย เพราะเขาบอกว่าอร่อยมากและดังมาก สามารถที่จะสั่งพิซซ่า1แผ่นได้ถึง2หน้าเลย ให้เพื่อนฝ้ายและเพื่อนกอยที่เป็นสายชีสเลือกเลยนะคะ
4P พิซซ่า
อันนี้เป็นหน้าอะไรคะ
น่ารัก เอ้ย หน้าชีสเป็นแบบ5ชิ้นรวมกันแต่แบบ อร่อยนะใช้ได้ออกเค็มๆนิดๆแต่มันไม่ยืดอ่ะ
ปกติแล้วน้องไม่ค่อยทานชีส แต่อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ชีสเหมือนเดิม น่าจะเป็นแบบคาโบนาร่าถ้าจำไม่ผิดก็กินกับเพื่อนๆไปแหละ
คือนะ
แต่เราแยกไม่ออกว่าเอ้ยชีสอะไรเป็นชีสอะไร แต่เพื่อนเราแยกออกนะว่า เฮ้ยมีตัวชีสนั้นชีสเนี้ยโคตรเก่ง
พิซซ่า 4P ที่เขาว่าอร่อย อร่อยไหม สปาเกตตี้อันนี้นะคะ React
เนี่ยอร่อยสัตว์
ชิมตักชิมเร็ว อร่อยจ้า อร่อยจ้า ดูปากจ้า อร่อยค่ะคุณผู้ชม อร่อย แล้วก็อันนี้มาใหม่ หมุนจานดิไป เอฟเฟกต์ไม่ต้อง โอ้โห เฮโร่ แถมไอติมด้วยอะ ชิมเซ ผู้กล้า อันนั้นผู้ไม่กล้าแล้ว โยเกิร์ต สรุปเอาไม่ใช่ไอติมเหรอ
ไอติมโยเกิร์ตขอช้อนหน่อย
เอาไป
สวัสดีครับ มันจะเป็นเกล็ดๆ เรามีกี่อย่าง Thank you
ทำไมมึงกลืนนานยัง
เรามีกี่อย่าง
ของแถมนะคะของแถม ตอนแรกก็เหมือนไอติมแต่ไฟฟ้าบอกว่าเป็นโยเกิร์ต
มันคือไอติมโยเกิร์ตไง
เออว่ะ
อร่อยอย่าทำหน้าอย่างนั้น
ใครชอบไปก่อนเลย ไปก่อนเลย มันแบบเป็นแป้งว่ะ
แล้วโยเกิร์ตไง
มันเหมือนแบบมีทั้งความไอติมมีทั้งความโยเกิร์ตมีทั้งความ เฮียอะไรบ้างไม่รู้แยกไม่ออก
ร้านนี้ไม่บอกก็รู้ว่าดังชีสที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยปั้นชีสกันหมดเลยนะ มา เมื่ออิ่มแล้วก็ต้องช้อปปิ้งกันต่อ
นี่เรียกแก๊ป เรียกแก๊ปมาแล้ว
ข้างบนนั้นเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ
นี่อันนี้ก็เป็นตึกที่เพื่อนจะพาแบบไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วเพื่อนดูกูดูตื่นเต้นมากเมื่อกี้ยังเหนื่อยๆกันอยู่เลย
ซ้ายมองซ้ายก่อน
มองซ้าย
แล้วก็มอง
มองขวา
แล้วก็เดินตรง
อ่ะไป นี่นะคะเราจะเข้าไป
ใน
หลืบ
ตึกนี้อ่าน ว่าอะไรคะ
What does it mean หลืบ
ทุกคนต้องมองป้ายนี้ไว้นะ เพราะว่ามันเล็กมาก บรรยากาศก็อึมครึมอยู่นะ ถ้าเกิดมากับแก๊งอะพอได้ แต่ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวอะ ไม่เอาดีกว่า แอบดูน่ากลัว แอบดูไม่ปลอดภัย
คือ ใครกะ เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ
นี่นะคะความเหี้ยของเพื่อนนะคะบอกว่า
ทำไมวะจะไม่ได้ไม่ทันฟัง
ไปบีบใครมา
โอ้ย เฮียจริงๆ ป้า เออจริงที่มีคนแบบถ่ายอะ แบบนี้เลย ร้านแรกว่ะร้านดองแรกอะหมดแล้ว <laughs> หมดไปนานแล้วค่ะ ว้าว เก๋เวอร์ เหมือนแบบโรงเรียนประถมเลยอะ
เมื่อกี้ที่ไอเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะ เดินผ่านอพาร์ตเมนต์อ่ะ มันจะเป็นเหมือนที่อยู่ซะส่วนใหญ่มาก่อน
ได้กลิ่นแล้วแบบ
แล้วก็ปรับออกมาให้เป็นแบบร้านค้า แล้วเดินผ่านอ่ะได้กลิ่นแบบห้องที่มันแบบอับกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ทีนั้นก็มีลม แต่ว่ามันดูแบบ มันดูไม่น่าเดินเท่าไหร่เลยอ้าว โอ้ my god กูไม่สบายแล้วนึง แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า บรรยากาศ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มา มาไวรัสที่ อันนี้พนักงานต้อนรับนะคะกับเอิญ ประมาณนี้
บิสออส ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
เออน่ารักมากร้านนี้ เราตามมากันที่ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้แทนอะไรก็ไม่รู้
อ่านไม่ออก
ไป go let's go
นี่เขา กำลังแต่งตัวอยู่เว้ยแย่มาก
เออ ใช่ จิบลี่ จิบลี่ นี่เพื่อนชอบ
เฮ้ย นี่ไงแบบเป็นกิมมิคของที่เนี่ยเป็นรูปโบอ่ะน่ารักมากเลยนะ
อ๋อ เออเคย
มึงแล้วถูกกว่านั้นด้วยนะอันนี้ 95,000
เห็น signature Oh my god oh my god well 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 oh no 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 อย่างนี้ไม่ดี oh no no นี่
ที่มันกล้าพูดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันจะไปใส่ชุด
มึงใส่ Converse ไหน อันนี้เซ็ตเหรอ
อ่ะลองภาพดิ
เฮ้ยน่ารัก
น่าจะได้นะ
ได้ไหมได้ไหม คือกูเจอปัญหาเนี้ยตลอดทั้งชีวิต คือเสื้อเนี่ยไม่มีปัญหาแต่กางเกงคือถ้าวางแบบนี้แล้วคือ จอบอค่ะ เมื่อกี้ เพื่อนมีการกุศลมาก เพื่อนกำลังจะทำการกุศล โดยการที่บอกว่าจะลงเงินกองกลาง one two three four สี่คนสันในกำขากูควรจะชื่นใจดีไหม กูควรจะชื่นใจชื่นชมหรือว่ากูควรจะด่ามันดี แต่เสื้อน่ารักเหมือนค้างคาวเลยเนาะ
แต่เสื้อน่ารักอืม
เสื้ออะไร
น่ารักแหวน
ชอบจังเนี่ย ไปค่ะไปค่ะดิค่ะไปค่ะ
ไปค่ะไปค่ะเลยเลยเลย
เออ ไปด้วย ไปด้วย ว้าว ลายเสือแม่เสือสาว
ก็คือเสื้อในมีระบาย
ใช่ เสื้อในมีกระโปรงอะ feel นั้นอะ ข้างบนก็มีนะจ๊ะ ข้างบนก็มีนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปค่ะเลิศเลิศ เออ อันนี้น่ารัก